PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำกล่าวสวัสดีครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับงานซ่อมมาแชร์เช่นเคยครับ ครับสำหรับวันนี้เป็นคิวของเจ้าเครื่องไมโครเวฟนะฮะเครื่องนี้ยี่ห้อ Electrolux สำหรับรุ่นนะครับก็จะเป็นรุ่น EMS 3047X นะครับตัวนี้ เสียมาในอาการ อย่างไรนี่ยังไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเราลองต้มน้ำดู ว่าร้อนไหมเปิดเครื่องติดไหม นะเป็นระบบดิจิตอลนะฮะ ตัวนี้ตัวใหญ่พอสมควรเลยนะฮะน่าจะมีราคาพอสมควรครับตัวนี้ แล้วก็ตั้งเวลาเดี๋ยวลองดูฮะ ว่าจะร้อนไหม ได้ยินเสียงเครื่องทำงานนะถาดหมุนไฟติดปกติ แต่เดี๋ยวเราจะดูเนาะ จะลองสัก2 นาทีฮะถ้าเกิดว่า ระบบทำงานได้ก็จะร้อนฮะถ้าไม่ร้อนก็แสดงว่ามีปัญหา น่าจะหลังหม้อแปลงไปแหละฮะเพราะว่า เสียงดังอืดอืดเนี่ยมันเหมือนเสียงหม้อแปลงทำงานแล้วฮะแล้วก็ ถาดหมุนพัดลมหมุนนะฮะ เดี๋ยวรอจาก 20 นาทีเหลือ 18 นาที อันนี้ผ่านไปนาทีหนึ่งแล้วฮะ นะฮะ2 นาทีละ ปกติขนาดนี้ต้องร้อนแล้วนะฮะ โอเคนะ เดี๋ยวรออีกนาทีเอาให้ชัวร์ฮะ โอเคนะเดี๋ยวลองดูนะ เป็นไงบ้าง เย็นเจี๊ยบ เครื่องไม่ร้อนฮะเปิดติด เดี๋ยวดูด้านในกันฮะ โอเคครับเดี๋ยวทำการแกะฝาครอบ ด้านหลังออกเลยฮะเดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน มีน็อตอยู่ ถอดออกฮะ มีระบบ ย่างด้วยนะ ตรงนี้ เพื่อนระวัง Capacitor ตัวนี้นะ คลายประจุซะก่อนฮะเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยวหาหลอดไฟมาคลายประจุเนาะ โอเคนะสายหนึ่งก็ จับที่ ฝั่งขั้วฝั่งทางนี้ฮะ คีบไปผมใช้ปากคีบนะ อีกสายหนึ่งก็แตะ ที่ขั้ว capacitor ฝั่งนี้นะ โอเคนะคลายประจุเรียบร้อยละ ยังไงก็ใช้มิเตอร์วัดอีกทีนะ มิเตอร์วัดดูเนาะ ตั้งย่านวัดสูงๆเนาะ ลองดูนะมีไฟค้างไหม โอเคนะไม่มีละ โอเคปลอดภัยแล้วฮะ ทีนี้ถ้ามันไม่ร้อนเนี่ย เพื่อนลองเช็ค ในส่วนของ เช็คในส่วนของแมกนีตอนดูก่อนก็ได้ฮะ ว่ายังดีไหม ให้ถอดขั้วออกเนาะ ที่ขั้วสายเนี่ยลองเช็คแมกนีตอนดูนะ ขั้วขาดไหม นะฮะเพื่อนจะเห็นว่าโอห์มจะต่ำๆนะฮะ อย่างนี้แสดงว่าแมกนีตอนไม่ขาดฮะ นะ 0.7 0.8 โอห์ม ลองสลับด้านดูนะ นี่ฮะ แล้วก็เช็คกราวนะ มีลงกาวไหม ตั้งย่านวัดไปที่ 60K หรือ 600K ก็ได้ฮะ ลองวัดดูเนาะที่ขั้วกับโครงฮะต้องไม่ขึ้นนะขึ้นนิดนึงก็ไม่ได้นะ ต้องสองขั้วนะ นี่ฮะก็ ถ้าตามนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ วิธีนี้ ลำดับถัดไป ลองดูฟิวฮะนี่ฮะ ฟิวแรงสูงฟิว high volt เนาะมันอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ ย่านเสียงก็ได้ฮะ นะวัดความต่อเนื่อง ลองจิ้มไปที่ ขาฟิวด้านนี้ดูเนาะ ถ้ายังดีคือก็จะมีเสียงร้องดังขึ้น ตีบเนาะ นี่ฟิวขาดไปแล้วเนี่ย นี่ฮะ ไม่มีเสียงร้องเนาะแสดงว่าฟิวขาดไปแล้วฮะ ฟิวส์ตัวนี้นะ ลองดึงออกมาจากขั้ว capacitor ก็ได้ฮะ ตัวนี้อาจจะเป็นสลักนะที่ capacitor ต่อเข้ากับขั้วของหม้อแปลงนะ สายนี้ก็จับคู่กันไว้นี่นะ เวลาที่เรามาต่อเข้าจะได้ไม่ลืมฮะพันไว้ นะต่อเข้าแม่นี่ตอน อ่ะมาดูฟิวกัน เป็นยังไงเอ่ย ฟิวขาด ลองแกะดูด้านในนะ ว่าฟิวมันเป็นลักษณะไหน นี่ฮะเป็นฟิวแบบนี้ ก็สามารถนำฟิวมาเปลี่ยนได้นะถ้าเป็นลักษณะนี้ เราก็นำฟิวมาเปลี่ยน นะฮะเนี่ยมันเป็นหัวสวมอยู่เนี่ยฮะ หัวมันบีบล็อกไว้ นี่ฮะถอดได้ฮะ เราก็นำฟิวเข้ามาเปลี่ยนแทนที่ได้เลย นะฮะตัวนี้ก็จะเห็นว่าเพื่อนอาจจะมองไม่เห็นนะแต่ผมมองเห็นแล้วว่าไส้ฟิวมันขาดไปละ โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาฟิวมาเปลี่ยนกัน โอเคนะฟิวตัวใหม่ตัวนี้ฮะ เดี๋ยวลองวัดให้เพื่อนดูเนาะ นี่ฮะเพื่อนจะเห็นว่าไม่มีเสียงเนาะ ตัวนี้ขาดไปละ ดูตัวใหม่นะ เป็นฟิว high volt เนาะ นะฮะ ก็ถอดเปลี่ยนได้เลยฮะถอดของเก่าออกแล้วก็ ใช้ตัวใหม่ใส่เข้าไปแทน ฮะจะหมุนออกไปได้เลย แต่เดี๋ยวถอดประกอบเสร็จนี่ เพื่อนอย่าเพิ่งเปิดนะฮะ เราต้องเช็คก่อนว่าสาเหตุมันมีจากอะไรฮะที่ทำให้ฟิวขาด เพราะปกติฟิวมันจะไม่ค่อยขาดของมันเองนะ เราต้องหาสาเหตุก่อนเนาะ ว่าทำไมฟิวมันถึงขาด เดี๋ยวผมประกบไว้ที่เดิมก่อนนะ ทีนี้สาเหตุของฟิวที่มันจะขาดได้นะ มันก็มีแค่สองส่วนแล้วล่ะฮะ ก็คือมีในส่วนของ capacitor ตัวนี้กับตัว ไดโอด high volt ตัวนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะลองเช็คดูนะว่า เจ้าสองตัวนี้มีปัญหาไหม โอเคนะครับเพื่อนสำหรับการเช็คเจ้า ไดโอด high volt เนาะ ให้เพื่อนๆใช้มิเตอร์เข็มนะตั้งไว้ที่ R คูณ 10K ฮะ แล้วก็ zero เข็มนะ โอเคหลังจากนั้นให้เพื่อนใช้ ตัวนี้มาแตะที่โครงเนาะแล้วก็แตะไปที่ขั้วของ ไดโอดนะมันจะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง เห็นไหมฮะเพื่อนจะเห็นว่าขึ้นข้างหนึ่งนะ หลังจากนั้นลองสลับครับ ลองสลับด้านนี้ดูนะ ไม่ขึ้นนะ นี่ฮะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง นั่นแสดงว่าเจ้าไดโอดตัวนี้ยังดีนะ ไม่มีการช็อต โอเคนะอีทีนี้เรามาเช็คในส่วนของเจ้า capacitor ตัวนี้ดูนะ ว่ายังดีไหม ขึ้นแล้วก็ลงนะ ลองดูด้านนี้นะ ขึ้นแล้วก็ลงนะ เหมือนจะยังดีนะฮะ ขึ้นแล้วก็ลงลองเช็คดูที่ โครงดูนะจะต้องไม่ถึงโครงนะ ฝั่งนี้ไม่ถึงโครงเนาะ ไม่มีการลงกาว ดูฝั่งนี้นะ โอเคครับฝั่งนี้ก็ไม่มีการถึงแตะโครงเนาะ ถ้าดูตามนี้แล้วยังไม่เห็นว่ามันมีอะไรผิดปกตินะ เดี๋ยวเราจะลองเช็คในส่วนของค่าความจุดูนะ ในส่วนของ capacitor ว่า มันมีค่าเท่าไหร่ ปกติ capacitor พวกนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก1ไมโคร โดยประมาณนะบวกลบนิดหน่อย ลองเช็คดูความจุดูเนาะว่าอยู่กี่ไมโคร เพื่อนอ่านค่าดูนะ ฮะ 1.162 ไมโคร ความจุก็ยังดีฮะ ทำไมถึงฟิวขาด เดี๋ยวต้องลองพลิกลองหาสาเหตุดูครับอาจจะมีจิ้งจกหรืออะไร มาแตะที่ขั้ว capacitor ขั้วพวกนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้ฟิวขาด ก็ได้ฮะเดี๋ยวผมจะลองหาสาเหตุดูก่อนฮะ โอเคครับเพื่อนหลังจากที่ ก็พยายามหาสาเหตุเนาะว่ามันมีสาเหตุมาจากอะไร ทำไมถึงเกิดการช็อตแล้วก็ฟิวขาด ก็ในส่วนนี้ผมหาไม่เจอนะมันอาจจะมีจิ้งจก ช็อตแล้วซากมันหายไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ แต่สิ่งที่ อาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะ ที่ทำให้ตัวฟิวมันขาด ในส่วนของ แมกนีตอนนะฮะ ที่มันทำงานจนร้อนเกิน ทำให้เกิดการกินกระแสเกินฮะแล้วมันก็ขาด ฟิวก็จะขาดได้เช่นกันฮะทีนี้สาเหตุที่ทำให้เครื่องมันทำงานร้อนเนี่ย มันก็มีในส่วนของ ห้องตัวนี้ฮะ ถ้าในกรณีที่มันมีความสกปรก นะฮะมันก็ทำให้เกิดประกายไฟได้แต่ดูแล้วตัวห้องเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะสะอาด และสภาพก็ยัง ถือว่าโอเค ฮะ แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือแผ่นตัวไมก้าตัวนี้ฮะมันสกปรกละ มันมีคราบ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนแผ่นไมก้าตัวนี้ โอเคนะฮะถ้าเพื่อนก็จะสังเกตเห็นคราบเนาะ นี่ฮะคราบสกปรก ที่เกิดขึ้นที่แผ่นตัว ไมก้าตัวนี้เนาะ ทำให้เกิดการกระจายความร้อนได้ไม่ดีฮะเนี่ยฮะคราบสกปรกพวกนี้ฮะถ้าแผ่นมันมีลักษณะสกปรกแบบนี้ให้เราเปลี่ยนไปเลยฮะ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่เปลี่ยนเดี๋ยวคุณลูกค้านำไปใช้นะฮะยังไม่นานก็ เดี๋ยวฟิวก็จะขาดอีกฮะโอเคครับผมขออนุญาตไปหาอะไรตัวนี้มาเปลี่ยนกัน โอเคครับก็ผมมีอะไรอยู่เนาะผมสั่งมา ไว้สำรองฮะก็เป็นแผ่น ค่อนข้างใหญ่หน่อย ก็ นำมาตัดฮะ นำแผ่นเก่าเราไปทาบลง แล้วก็ใช้ปากกาขีดตามรูปเลยฮะ แล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัดออกฮะมันเป็นกระดาษฮะตัวนี้ วาดตามรูปเลยฮะ โอเคฮะได้รูปออกมาแล้วก็เดี๋ยวเรานำคัตเตอร์ตัดนะ ตามรูปนี้ได้เลยฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปตัดแล้วเดี๋ยวเรามาติดตั้งกัน โอเคครับก็ทำการตัดเรียบร้อยแล้วฮะ นะฮะก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะฮะกับของเก่า ฮะ นำไปติดตั้งได้เลยฮะ ขออนุญาตไปติดตั้งกันนะฮะ โอเคครับตำแหน่งเดิมก็ได้เลยฮะ ก็จะมีร่องอยู่เนาะ โอเคนะ เข้าไปแล้วฮะเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันฮะ โอเคนะเพื่อนเดี๋ยวลองต้มน้ำดูเนาะ โอเคครับเพื่อนเมื่อกี้ผมลองดูเนาะเราเช็คระบบอะไรเราคิดว่ามันไม่ช็อตแล้ว แต่ปรากฏว่าพอเปิดปุ๊บฟิวตัวนี้ขาดเลยฮะ นะฮะตำแหน่งนี้ ฟิวตัว control เนี่ยขาดเลย ตำแหน่งที่เราจ่ายให้ตัวหม้อแปลงทำงานนะเพื่อจ่ายเข้าระบบนี้ แต่ว่า ในส่วนของฟิวตัวเนี้ยไม่ขาด นะฮะฟิวที่ไปเลี้ยงในส่วนของ capacitor แล้วก็ไดโอด นะฮะ ตัวเนี้ยไม่ขาด มาขาดที่ตัว control ดังนั้นเนี่ยผมสงสัยว่าตัว magnetron ตัวเนี้ย อาจจะมีปัญหาฮะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราวัดเนี่ยไม่ช็อตไม่ลงกาวแต่เวลาเครื่องทำงานเนี่ย มันมีอาการช็อตก็มีฮะ ดังนั้นเดี๋ยวผมพอดีผมมีอะไรเนาะก็คงต้องลองเปลี่ยนดูฮะ เปลี่ยนตัวอุปกรณ์ตัวนี้ดูแล้วก็เดี๋ยวลองมา test ดูอีกทีนึงว่า แล้วก็ใส่ฟิวส์ตัวนี้เข้าไปใหม่นะฮะตัวนี้ค่า10แอมป์ มันจะ มีปัญหาหรือว่ามันจะใช้ได้ไหมเดี๋ยวขออนุญาตแกะตัวนี้ออกก่อนฮะ เพราะบางทีก็ มีบ่อยเครื่องเหมือนกันนะฮะที่เราเช็ค ทุกอย่างเนี่ยมันปกติ แต่เวลา ที่เราประกอบเนี่ยก็ฟิวขาดหาสาเหตุไม่เจออย่างเงี้ยฮะ บางทีก็ต้องลองเปลี่ยนตัวอุปกรณ์ดูฮะ เพราะบางทีมันเสียลักษณะมันช็อตเป็นเขม่าเนี่ยมันวัดไม่ขึ้นฮะ โอเคนะถอดในส่วนของตัว เทอร์โมสแตทตัวนี้ออกก่อนฮะนี่ฮะ thermo fuse ตัวนี้ เดี๋ยวเราติดตั้งเข้าไปใหม่นะ เพราะผมเคยเจอเหมือนกันฮะเป็นลักษณะ อย่างเงี้ยฮะอาการแบบนี้แหละแต่ปรากฏว่าที่ตัว แมกนีตรอนเนี่ยมันมีปัญหา ผมลองใส่ตัวนี้ชั่วคราวดูก่อนฮะ แล้วเดี๋ยวลอง test ดูฮะ ว่าจะเป็นยังไง โอเคครับประกอบสายเข้าเหมือนเดิมฮะ ลองอีกรอบฮะ ก็ฟิวเหมือนเดิมนะ10 แอมป์นะฮะ ใส่เข้าไปแทนฟิวตัวเก่าฮะ โอเคครับลองกันเลย นี่ตัวเก่าเนาะ ตัวนี้จะเล็กกว่าหน่อยฮะเดี๋ยวเราลองให้รู้ฮะว่ามัน ทำงานได้ไหม ทำงานได้ก็เดี๋ยวไปหาอะไรมาเปลี่ยนกัน ให้มันได้ไซส์เท่าเดิมมัน ติดนะ เดี๋ยวผมจะลองผ่านหลอดดูก่อนเนาะ เหมือนจะยังช็อตอยู่นะ เหมือนสตาร์ทระดับ ไฟอาจจะไม่พอนะ เอาลองดูเลยฮะให้รู้เลย ถ้าฟิวขาดอีกก็แสดงว่ายังมีปัญหานะ มีปัญหาฮะฟิวขาดอีก ครับเพื่อนก็เมื่อกี้ทำการติดตั้งไปคิดว่า ดูดีแล้ว ไม่มีรอยช็อตไม่มีอะไรแล้วก็เลยเสียบปลั๊กแล้วก็ทดสอบ ลองเปิดดูปรากฏว่าก็ฟิวขาดฮะฟิวแก้วตัวนี้ที่เราใส่เข้าไป ขาดเปี้ย นั่นแสดงว่ายังมีการช็อต เกิดขึ้นในระบบ แต่เมื่อกี้นะผมได้ทำการทดสอบ ถอดสายออกทั้งหมดเนาะทั้งสายที่ ก็ทำการถอดสายออกทั้งหมดฮะสายที่ไปเลี้ยงในส่วนของ capacitor นะครับแล้วก็ไดโอด นะครับถอดออกหลังหม้อแปลงเนาะแล้วก็สายที่ไปเลี้ยงในส่วนของ แมกนีตอนเนี่ยปรากฏว่าเครื่องทำงานได้นั่นหมายความว่า ตัวหม้อแปลงเนี่ยไม่มีปัญหาครับ ส่วนที่มีปัญหาก็คงจะเป็นหลังจากหม้อแปลงไปครับ ไม่แมกนีตอน ไดโอดหรือ capacitor 3ตัวนี้ฮะมันต้องมีตัวไหน สักตัวหนึ่งที่ทำงานผิดปกติ บางทีมันไม่ช็อตขณะที่เราทำการตรวจวัดครับแต่ว่าขณะที่มันทำงานมีการจ่ายโหลดเกิดขึ้นเนี่ย มันช็อตก็มีฮะก็เคยเจอเหมือนกัน ดังนั้น ก็คงต้อง ทดสอบนะฮะทีละตัว เดี๋ยวผมจะเอาผู้ต้องสงสัยออกมาดูก่อนเนาะ เนี่ยครับผมก็สงสัย เจ้าคาปา กับไดโอดตัวนี้แหละฮะ เดี๋ยวลองดูฮะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนดูฮะ โอเคครับเพื่อนผมแกะเจ้าตัว capacitor ตัวนี้ออกมาวัดนอกวงจรดู ปรากฏว่า capacitor ตัวนี้มันช็อตครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนแรกที่ผมวัดมันไม่ช็อตนะ มันมีการตีขึ้นค่าปกติ แล้วก็ไม่มีการลงกาว แต่พอวัดรอบนี้มันช็อตครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้เพื่อนดูเนาะ เพื่อนดูมิเตอร์นะ ผมตั้ง R คูณ 1เลยก็ได้ฮะเนี่ย R คูณ 1เนี่ยฮะ เพื่อนเห็นไหมฮะ เข็มมันวิ่งขึ้นไปแล้วมันค้างฮะ มันไม่ลง ลองสลับดูนะ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับ ขึ้นไปค้างแล้วก็ไม่ลง อย่างเงี้ย ช็อตครับ ลองวัดย่านเสียงดูนะ เนี่ยฮะ เสียงจะดังตลอดเลยฮะ ปกติมันจะต้องดังแล้วก็ดับ เพราะว่ามันคลายประจุออกแล้วมันก็ต้องดับลง ก็ต้องเสียงก็ต้องเงียบลงฮะ แต่เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ ผมสลับวัด ซ้ายขวา ดังทั้งคู่ฮะเนี่ย นั่นแสดงว่า capacitor ตัวนี้ช็อต เดี๋ยวเราดูในส่วนของตัวใหม่ที่ผม มีอะไรอยู่นะ เดี๋ยวลองวัดให้ดูฮะ ผมสลับสายนะ แตะนะ ย่านเสียงนะ ฮะ ทางนี้ไม่ขึ้นนะ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะ ฮะจะดังติ๊บแล้วก็หยุด เพื่อนดู ผมตั้ง R คูณ 1นะ ดูความต้านทานนะ ปกติมันจะต้องเด้งขึ้นแล้วก็ลง นี่ฮะ มันเด้งขึ้นแล้วก็ลง ตั้ง R คูณ 10K ฮะ จะได้เห็นเข็มได้ชัดๆ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ เพื่อนเห็นไหม มันเด้งขึ้นแล้วมันก็ลง สลับสายนะ ปึ๊บ เห็นไหมครับ เด้งแล้วก็ลง อย่างนี้ปกติฮะ ไม่ค้าง นะฮะ ดูตัวที่มันเสียนะ เพื่อนดูเข็มนะ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ ค้าง สลับด้านนะ ปึ๊บ ค้าง มันแสดงว่า ช็อตเรียบร้อยฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยน capacitor กัน โอเคนะครับ เพื่อความชัวร์ผมจะเปลี่ยนเจ้าตัวไดโอดไปด้วย ผมไม่อยากเสี่ยงครับ เพราะว่าผมมีเจ้า capacitor ตัวเดียว ถ้าไดโอดช็อตเดี๋ยวจะทำให้ตัว capacitor ช็อตไปด้วย เปลี่ยนไปเลยฮะ ตัวไม่กี่ตังค์ฮะ โอเคนะครับก็ประกอบเข้าที่เดิมครับฮะ ตัวนี้ครับแมกนีตอนนะ สายหนึ่งฮะ เดี๋ยวไปลองกันฮะ จะได้เรื่องไหม โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวลองกันดูต้มน้ำดูเนาะจะได้เรื่องไหม ลองดูนะ ลองดูก่อนเนาะว่าประมาณครึ่งนาทีมันจะมีอาการอุ่นบ้างไหม ใช้ได้ฮะ นะฮะ ร้อนละ โอเคเดี๋ยวจะลองสัก1 นาทีเนาะ ก็จะ work นะครับ เพราะว่ามีกลิ่นพริกออกมาแล้วเพราะว่าผมใส่พริกเข้าไปด้วยเม็ดหนึ่ง มีกลิ่นพริก แสดงว่าร้อนนะฮะ นาทีหนึ่งเดี๋ยวลองดูเนาะ แต่ว่าก็ ฟิวไม่ขาดแล้วฮะ แสดงว่าเรามาถูกทางครับ เห็นไหมฮะเพื่อนเห็นควันไหม ไอ้น้ำฮะ <coughs> ลมมันเดือดฮะ พริกผมหลุดออกมา จากแก้วเลย แสดงว่าเดือด นี่ฮะ โอเคฮะร้อนเรียบร้อยฮะ เพื่อนอาจจะมองไม่เห็นไอน้ำเนาะ นะฮะไอร้อนขึ้นเลยฮะ โอเคครับก็ ไม่ต้องจับแล้วฮะไอขึ้นขนาดนี้ PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำ ก็คงต้องขอ จบคลิปการนำเสนอ การแก้ไขปัญหา ครับการแก้ไขปัญหาไมโครเวฟเครื่องนี้เนาะ Electrolux ตัวนี้ ที่มาในอาการฟิวส์ขาด เนื่องจากว่าตัว capacitor ตัวนี้ มีอาการช็อตนะฮะทำให้ฟิวส์ขาด ก็ทำการเปลี่ยนตัว capacitor ตัวนี้ พร้อมทั้งผมก็เปลี่ยน ในส่วนของไดโอดไปด้วยเลย เพราะว่าอายุการใช้งานน่าจะยาวละ จริงๆอาจจะไม่เสียด้วยนะตอนนี้ พอวัดค่ามันก็ไม่เพี้ยนนะ ไม่มีการช็อตไม่มีการรั่ว แต่เพื่อความสบายใจของผมเอง เพราะว่าผมมีตัว capacitor นี้ตัวเดียว ถ้ามันช็อตอีกรอบ ก็จะยุ่งฮะจะต้องวิ่งหาลงอะไร ก็เลยเปลี่ยนไปพร้อมเลย ก็หลังจากเปลี่ยนก็เครื่องก็กลับมาใช้งานได้ปกติฮะ ก็PA DIY เรียนรู้ด้วยการลงมือทำก็คงต้องขอจบคลิปการนำเสนอ ไว้แต่เพียงเท่านี้ก็หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์นะฮะสำหรับเพื่อนๆ แล้วก็คุณพ่อบ้านแม่บ้านที่สนใจ แล้วก็อยากจะลองเรียนรู้หัดซ่อม เจ้าไมโครเวฟได้ด้วยตัวเอง ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ